สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดู นกกรงหัวจุกนะครับ ทางภาคใต้ก็จะเลี้ยงนิยมเลี้ยงกันนะครับ เลี้ยงแข่งเลี้ยงสวยงาม เพราะว่าเสียงแกครับ ร้องแบบไพเราะแล้วก็ รูปลักษณ์ลักษณะรูปร่างของเขาก็ มีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ก็นกกรงหัวจุกก็มีน่าจะ ทั่วประเทศนั่นแหละครับ นี่นะครับ บางตัวมันก็ยังแห่อยู่ สวยมากเลยนะครับ พี่ๆที่กองร้อยที่ผมมาสนับสนุนมาช่วยเขาเลี้ยงไว้นะครับ ใส่กรงสวยๆนะครับบวกกับนกก็แบบ แมทกันมากเลยนะครับ ดู สวยมีราคาขึ้นมาก เขาไม่ได้เล่นกันถูกๆนะครับ ที่ภาคใต้นี่ ราคาหนึ่งเป็นหลักพันอัพนะครับ นี่แบบราคาแบบ ล่างๆแล้วนะครับ ก็ยังแพงแบบเป็นพันอยู่นะครับ ดูรูปทรงลักษณะนะครับ สวยมากเลยครับ หูจะเป็นสีแดงนะครับ ขนหูจะเป็นสีแดงแล้วก็มีจุก ที่หัวจะมีจุกขึ้นมานะครับ ลำตัวก็อย่างที่เห็นนะครับ ใต้ท้องจะเป็นสีขาว หัวก็สีดำ ปีกก็ออกน้ำตาล นี่นะครับ รูปร่างลักษณะของเขาตัวนี้คุ้นมากเลยนะครับ ยืนให้ไต่ใกล้ไม่บิน กระโดดกรงเลยครับ ตัวนี้ก็ยืนนิ่งเลยครับผม นี่นะครับ สวยมากเลยครับ นี่นะครับ น่ารักมากเลยนะครับ ดูเลยครับ มีตะแคงหูใส่เราด้วยนะครับ พยายามฟังเสียง อย่างที่บอกนะครับ ขนหูจะเป็นสีแดงนะครับ ขนที่ปกปิด หูนะครับ เพื่อไม่ให้แบบ อะไรเข้าไปในหูได้ก็เหมือนคนเราเนี่ยครับ เนี่ยมันมองจากด้านหลังเขานะครับ ตาแกสุขุมมากครับหล่อมากเลย เป็นนกที่แบบ ร้องไพเราะมากเลยนะครับ เลี้ยงเล่นก็ได้ เลี้ยง ขายก็ดีนะครับ ยิ่งได้แต่ สามจังหวัดนี่ครับถิ่นมาลายูนี่จะเลี้ยงกันเยอะนะครับ เลี้ยงกัน มาประชันเสียงกันนะครับ เสียงไพเราะมากเลยครับ โอเคครับผม เอามาให้ชมพอประมาณนะครับ มีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะมีสาระเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ตั้งมีสาระบ้างและไม่มีสาระบ้างตลกเฮฮาปนกันไปบ้างตามวิถี ชีวิตของทหารพรานสามจังหวัดนะครับ เรามาด้วยใจเราสมัครมาเราไม่ได้โดนเกณฑ์มานะครับทำทุกอย่างทำด้วยใจหมดนะครับ ไม่ว่าทุกหน้างานนะครับ ทหารพรานจะรับหมดเลยนะครับ ไม่เกี่ยงงานนะครับ ขอบคุณ ยอดไลค์ยอด Subscribe ยอดคนดูที่ผ่านมานะครับ ที่สนับสนุนช่องผมนะครับ ผมจะผลิตคลิปออกมา แล้วก็ทำคอนเทนต์เนื้อหาดีกว่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม